นี่อะไรกันเนี่ยฮะทำอะไรนะคะคุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องหรอกกับข้าวเนี่ยฉันเตรียมเอาไว้อะฉันไม่ได้ให้ใครมากินง่ายๆฉันจะบอกอะไรให้นะ
เอาคุณ คืออย่างนี้เพื่อนเอา คุณครับคุณพอคุณใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน คือว่า
ฉันใจเย็นไม่ได้หรอกคุณไม่ได้กินต่อหน้าต่อตาฉันจะปล่อยให้ใครมากินที่บ้านนี้เลยนะ
เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนคุณใจเย็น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 คุณใจเย็นก่อนนะ
ตายแล้ว
ใจเย็นแค่ไหนคุณก็ไม่โอเคหรอกสิ
คือว่า คุณปุปากก่อนปุปากปิดปากไว้เลย ไม่ได้ฟังอะไรเลย
หยุดทำไมวะไป
มึงไม่ขยันป้อนจังหรอ
น่าเกลียด
คุณ
อะไร
คือมันอย่างนี้นี่เพื่อนผมเอง
เอาพูดมึงอะไรล่ะ
อ้าว
กินได้ยังไงเนี่ยฮะ
ใช่ตายแล้วไอ้คนนี้ก็กินไม่หยุดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันไม่รู้มันไม่รู้จักเรามันไม่รู้จักเรา
มาก็ดีแล้ว
ทำไม
ดูจากการแต่งตัวเนี่ยเป็นคนใช้ใช่ไหม
ว้าย
แม่หญิง
โอ๊ย
อย่าช้าเลยเพื่อนข้ากระหายน้ำนะขอน้ำกินสักขันหนึ่งเถิด
โอ๊ยเดี๋ยวนะกู
น่าเกลียดน่าเกลียดมากๆ
อะไรเนี่ย
ที่สำคัญเนี่ยข้าวไม่แค่กล่องเดียว
ไม่เหมาะสม
ยังไม่ได้กินเลยขออีกกล่องได้ไหม
มากมากเลยไงคุณ
ทำไมอ่ะไม่ได้ล่ะ
คุณเป็นใครมาจากไหนฉันก็ไม่รู้จักเข้าบ้านคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าฉันแจ้งตำรวจจับได้นะ
ไม่รู้จักเหรอข้าพเจ้าชื่อมังลายเป็นลูกชายบุญธรรมของท่านน้ามังมหารามิน
ฮะ
แม่หญิง
ลูกชายลูกชายแล้วกับข้าวทำอะไรให้กินวันนี้
ลูกชาย
ผัดกะเพราอะไร
ผัดกะเพราไก่
อ๋อ
นี่อย่ารอเลยเราหิวนะ
ใครเนี่ย
ขอน้ำขอข้าวอีกหน่อยเถิดรีบไปเอามาให้เดี๋ยวนี้เลย
แหมลูกบุญธรรมเหรอลูกบุญธรรมจะมาสั่งโน่นสั่งนี่โดยที่ไม่รู้จักหรอว่าเราเป็นใครอ่ะ
รีบไปเถิด เอ้าก็เป็นคนใช้ไม่ใช่เหรอดูแต่งตัวเหมือนกันเลย
นี่น่าเกลียด
ดูยังไงเป็นคนใช้วะ
รีบไปเร็ว
ไม่ต้องมาใช้เราไม่ไป
ไปเถิด
ไม่ไป
ไปเอาให้หน่อย
ไม่ไป
ไปเอาให้หน่อยได้ไหม
ไม่
บอกให้ไปไง
ก็บอกไม่ไปไง
เอ้า มึงขนาดนี้
ที่ต่ำที่สูง
แล้วยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
นี่เป็นคนใช้เหรอ
ฮะ
เขายังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ไม่หยุดด่ากูเหรอ
ด่า
ยังไม่หยุดแดกอีกเหรอเนี่ยทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกูหิว
นี่ เธอมึงอาจตบหน้าฉันนี่เรื่องคุณทำท่านน้ามหารามิน
มึงยังไม่มา
ลูกสำเร็จราชการ
ใช่ ยาวรับรางวัลเนี่ย
นี่ ตบหน้าใช่ไหมดี ฉันจะแก้แค้นเธอแน่
ทำไม
แต่ฉันไม่ใช้มือตบเธอหรอกเกิดเป็นชาย ใช้มือตบผู้หญิงมันเสียเกียรติความเป็นชาย
ใช่
ฉันมังราย จะใช้จมูกโตๆของฉัน ตบไปที่แก้มของเธอ ดูทีสิว่า จมูกกับมือ อันไหนมันแน่กว่ากัน
เอาแล้ววะ
ได้
เธอเอาไหม
เอาสิ
เอาหรือเปล่า
เอาสิ
เอาเหรอ
เออ
เอาก็เอาสิ
อะไรเนี่ยเอาตรงนี้เนี่ยจะได้อาศัยดูด้วย
อย่าเถอะ
ไปเจอข้างหลัง
เจอหลังนะเจอหลังนะ
ดูสิว่า มือกับจมูกอันไหนมันแน่กว่ากัน
คิดว่าฉันกลัวเหรอฮะ
อีกคนก็เป็นลูกแท้ๆอีกคนก็เป็นลูกบุญธรรม
หยุดนะไม่ยิง ยิ่งยวด อย่ามาทำอวด อย่ายั่ว
อย่ามาถูกเนื้อ ถูกตัว เราไม่เคยกลัว
อุ้ย
ตื่นเต้น
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เราก็ ผู้ชาย คาดเหล็ก ทั้ง perfect
นี่
จริงๆ
เราก็ธาตุไฟ ใจเย็น ไม่ใช่ผู้หญิงใจเย็น
ประเดี๋ยวจะสอน ได้คมจมูก
ระวังจะถูกคมมัด
ประเดี๋ยวจะกอด เดี๋ยวจะฟัด
เอา รัดนั่นเลยนี่ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไหนลองมารัดบ้างสิ
เอาเป็นไงเพื่อนกูเป็นลูกครึ่งงูเหลือมยังไง
เอวแทบเคล็ด ทำไม
รัดให้กระดูกกล่อมแล้วค่อยกิน
ประเดี๋ยวจะกัด
ลำเอิกก็เลิกจัง
ขอฝากรถจูบ เอาไว้ที่ปาก
โอ้มันมีอยู่แค่นี้เอง อย่าไปลบมันสิมันไม่มีแล้ว
เอา มันเขี่ยเราเราก็เขี่ยมันมั่งสิ
ไม่ได้
มา
ลองเขี่ยสิต่อยจริงๆด้วย
ไม่เอา ตัวหน้ากูท้องปากกูกว่า อย่าไปเกี่ยงเขา
ขอฝากรถจูบเอาไว้ที่ปาก
เราก็จะฝากแผลเป็น
เอาเลยเอา อย่าไปยอม เรียบร้อย เขาให้ เสร็จ ดึงแล้วก็ โอ้โห ไป เอาเฮ้อ
เฮ้ยไม่ไหว
ไม่ไหว
หยุด2 วันไปทานอะไรมาหรือเปล่า
พ่อหนูแค่กินหมูกระทะ
โอ้โห หัวก็ลอย